สวัสดีครับ มารีวิว จะเป็นรางยิงปลานะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรางยิงปลานะฮะอันนี้จะเป็นรางกลมนะครับร่องใส่ลูกดอก 4-5 มิลนะครับตัวนี้เจาะร่องไกไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ มีไกก็สวม ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าเป็นไกกล่องก็จะสวมได้เลยนะฮะตัวนี้ จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ จะเป็นรางกลมนะครับตัวนี้ส่วนเป็นรางเหลี่ยม ก็มีนะครับ สนใจก็ทักมาใน เบอร์โทรแล้วก็ไอดีไลน์ได้นะครับมีบริการจัดเก็บเงินปลายทางนะครับราคาก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวที่กัดไว้แล้วนี่ก็อยู่ที่700 บาทนะครับ700รวมส่งนะครับตัวนี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เจาะไล่เบาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นร่องปีกนะครับอันนี้ร่องปีกแล้วอันนี้จะเป็นไล่เบานะครับไล่เบา หรือท่านไหนมีเครื่องก็ จะไล่เบาเพิ่มก็แล้วแต่ตกแต่งเอาได้นะครับมี พื้นที่มีเหลือเยอะนะครับ อันนี้น้ำหนักเบานะฮะ ไม่ถึงโลนะครับ นี่นะฮะ สนใจก็ทักมานะครับ ส่วนไกก็จะใส่ได้ทั้งไก รุ่นนี้นะครับแล้วก็ไกกล่องนะครับ ไกกล่องก็ใส่ได้นะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ส่วนรางเหลี่ยมเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะครับไอตัวที่ทำสีนะครับอันนี้ทำสีเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ทำสีนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำอันนี้กัดร่องไกไว้เรียบร้อยนะฮะ ร่องไกก็ ไม่มี อันนี้ร่องไกก็จะอยู่ ที่ ประมาณ 9.5 นะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 9.5 นะฮะตัวนี้นะฮะ กว้างนี้ 9.5 นะครับความยาวก็อยู่ประมาณ8 เซนนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ8 เซน อันนี้เป็นร่องใส่ลูกดอกนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นร่องใส่ลูกดอก ร่องก็อยู่ใส่ลูกดอกอยู่4ถึง5มิลได้นะครับ ถ้าใส่6มิลนี่ก็ใส่ได้แต่มันจะ ไม่ลงร่องนะครับ มันจะเต็มร่องพอดีนะฮะใส่4ถึง5มิลกำลังพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ สนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ นะครับ ใส่กันถลอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรางเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เป็นรางเหลี่ยมสีทองนะครับ ตัวนี้เป็นรางเหลี่ยมสีทองนะฮะ สวยๆนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะใส่ร่องไกลได้เลยนะครับสวมลงไปก็จะได้เลยนะครับ ตบลงไปหน่อยนะครับจะพอดีนะครับ ตัวนี้ ใส่ไกลกล่องก็ได้นะครับ ส่วนร่องก็ อยู่ที่ใส่ลูกดอก 4-5 มิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้จะยาวอยู่ที่130เซนนะครับ130เซนความโต นี่19มิลนะครับ19คูณ19นะฮะอันนี้ก็19มิลนะฮะอันนี้ก็19มิลนะครับ ความยาว130เซนนะฮะอันนี้แม่นๆนะครับ นี่นะฮะ ส่วนตัวทำสีนี้อยู่ที่900 บาทนะครับรวมส่งทั่วประเทศไทยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งของถึงหน้าบ้าน แล้วก็ออกมาจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้รีวิวคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ